สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน เบิ่งครับ สังเกตลมพัดใบข้าว อากาศกำลังดีเลยครับ เย็นสบายเลย ข้าวกะเหลืองละ พร้อมเกี่ยวครับ ถ่าได้รถ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ปากช่องครับ โคราช ประมาณ 300 กว่าโลครับ จากศรีสะเกษไปโคราช ปากช่อง ประมาณ 5 ชั่วโมงครับ อาจจะออกมื้ออื่นช่วงเที่ยงๆ ครับ จักหน่อยหนึ่ง
ติดลิขสิทธิ์
ติด เพลงนี้ติด
ตามหาอ้ายเที่ยวงานก็บ่เห็น
โอ้ย
น้องทำใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย
เห็นอยู่ซุมื้อ
ไปหาหมอมาเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้ครับ หลังจากไปโรงพยาบาลมาครับมื้อนี้
ความดัน 130 80 น้ำตาลลดลงบักหลายหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็
ไตรกลีเซอไรด์ก็ลดลงบักหลายหนึ่ง
ไตรกลีเซอไรด์แปลว่าหยัง
ไตรกลีเซอไรด์หมายถึงไขมันในเส้นเลือด บ่แม่นบ่ นี่ล่ะหมอว่า เพราะฉะนั้นเราต้องกินชาใบหม่อน
ชาหยังก็ บัวบ่ ดีบัว
ชาใบหม่อนกับชาดีบัว นี่อันนี้ใบหม่อนพ่อแบทเอามาให้ จากศูนย์หม่อนไหม พ่อแบทซื้อมาให้ ขอบคุณพ่อแบทกับแม่น้องมิวด้วยจ้ะ เพิ่นเอามาให้
ดีบัวเดี๋ยวเอามาได้ใส่
ลดน้ำตาลในเลือด ดีบัวพ่ออาชิตะซื้อมาให้ ดีบัวของพ่ออาชิตะซื้อมาให้ พ่ออาชิตะเป็นคนสั่งมาให้
ว่าแม่นไปซื้ออันบัวมาแกะเอาคือว่าหั่น
แม่น
แกะได้นี่
แกะจนมือลอยก็บ่ได้
นี่ ชาใบหม่อน
ใส่
เอาใบหม่อนมาเฮ็ดชา
ใบหม่อน
ใบหม่อนนั่นล่ะ ชาใบหม่อน เพิ่นให้กิน แล้วน้ำตาลมันก็สิลด ชาใบหม่อน
บรรยากาศดีเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดหลุม ปลากำลังบืน
มื้อแลงจับปลาขอน
เฮ็ดหลุมไว้
จับปลาขอน
เมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาดุกหลายโตอยู่ครับ อันนี้ซื้ออันนั้นมาแล้ว ซื้อลอบมาแล้ว
เอาคือบอก
เดี๋ยวสิเอาไปใส่
ถิ่มลงกลางแล้วมันหาเห็นเขาเจ้า
บ่แม่นเพิ่น บ่แม่นอันปลาเพิ่นดักปลาอันที่ว่าเห็นปลามันบืนขึ้นมาตามหลุมกองหัวเข่าพุ่นน่ะ ปลาอีหยังมันสิบืนขึ้นมา
บืน ถ้าเบิ่ง มันยามมื้อแลงมันก็บืน ยามเว็นบ่บืนดอก
บ่แม่นตรงหลุมนั่นน่ะ
คันมันลมมันบืน
มันบืนเต็มหั่นเลยล่ะ
ส่องเต็มหัวส่องสุกลูกอยู่แม่ มีแต่หัวปลาเต็ม
ถ้าเบิ่งมื้อแลงเด้อ ถ้าเบิ่งผลงานมื้อแลง
ไปหาเอาของเขาเจ้าเด้อบ่
บ่แม่นนี่ ข้างๆ บ่อน นี่อันอยู่หม่องแทงน้ำนี่ นี่มันขึ้นมามื้อนั้น เดี๋ยวกำลังเฮ็ดอันนี้ไว้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยว
กับไผกับบ่รู้
เดี๋ยวสิย่างไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
พ่อแบท
ปลาดุกนากำลังงามครับ ปลาดุกหลายครับอยู่นี่ มื้อแลงนี่ล่ะ มันสิขึ้นมา ตอนนี้บ่ทันขึ้นครับ เนี่ยครับ เตรียมไว้ถ่าแล้ว แต่เตรียมถังนี่ก็พอแล้วล่ะ ข้างหม้อไว้ถ่าโลด มื้อแลงครับ ลอบก็สิเอามาแต่งใส่หม้อนี้ มื้อคืนนี้อยู่ในนี่เต็มเลยครับปลาดุก ตอนนี้ซื้อลอบมา แต่ว่าเอาบ่ได้ มันแล่นออกก่อน ปลาดุกมีตัวงาม ปลาดุก ปลาดุกใหม่ ปลาดุกนา อากาศเย็นสบายเลยครับ โอ้ โด โดสบายเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเอาใส่รถไปนำครับ ใส่รถตู้ไปนำ คันน้อยๆ ครับ เก็บง่าย สะดวก เครื่องเบนซินครับ ผมขี่เข้าไปในบ้านรอบหนึ่งละ แม่น้อยก็ขี่ได้ครับ คันน้อยๆ ซื้อมา 5,000 เด็กน้อยขี่ไปโรงเรียนได้สบายครับ บรรยากาศ ทุ่งสีทองอร่าม อีกบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ น่าจะเสร็จเกี่ยวข้าว ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ทางเพจ ทางยูทูบ กำลังซ้อมเพลงครับ เดี๋ยวจักหน่อยค่ำๆ สิไปเที่ยวหาตุลู แดดร้อนๆ ก่อนครับ หรืออาจจะมีหว่านแห เบิ่งก่อนครับ ปลากำลังขึ้นเลย หว่านแห เสื้อรุ่นนี้เบิดแล้วเด้เนาะ
เบิดแล้ว กำลังเฮ็ดออกมาใหม่จ้ะ ถ่าอีกประมาณ 5 ถึง 10 มื้อ
ครับ เสื้อรุ่นนี้ก็ตอนนี้เบิดแล้วครับ
กำลังสั่งออเดอร์
กำลังผลิตอยู่
แล้วก็สิมีแบบใหม่ออกมาผสมพร้อม
สั่งเสื้อต้องสั่งทางเพจเสื้อเด้อครับเด้อ เพจพ่อแม่ บ่แม่นเพจเสื้อครับ สั่งทางเสื้อเลย
เพจรัตนาพรแบรนด์
เพจรัตนาพรแบรนด์ อยากได้ไซส์ใด สีใด เบอร์ใด หรือว่า
กับต่อเต้ย กับน้องเต้ย
เพิ่น
เฟซบุ๊กของต่อเต้ย
เสื้อโดยตรงเลยครับ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวเต็มโตแล้วครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ โอ้ อันนี้ใบอันเพิ่นให้มื้อนั้นตัวนี้ อ๋อ ใบอันนั้น
ใส่ตู้ไว้ในเด้อ
อนุโมทนาบัตร
อันนั้นน่ะเอาใส่ตู้ไว้
อันนั้นลมพัดนี่ บางเช้ามันล่ม อ๋อ อันนี้ที่ไปซอยอยู่ภูสิงห์ การศึกษาพิเศษภูสิงห์
เอก ของมันแตกบ่
แตกอยู่ของ
เอาไปเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่ได้ เอาแต่ใบไว้ก็ได้ เอากรอบออกก่อน ค่อยไปเฮ็ดใหม่
โอ้ยโจรโจรโจรลักปลา ขี้ตะโมย
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามนำครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจทาง YouTube ครับ
ไปฮอดพุ่นก็บ่ซื้อมา ไปฮอดบ่อนขายอันนี้ก็บ่ซื้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สวัสดีครับ